งานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BONSONG บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จ 11 Anniversary BON-SONG การประกาศรางวัลมอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่มียอดซื้อขายมากที่สุด อย่างดร.สุนันท์ ตระกูลโชคเสถียร SROCHA CLINIC กับรางวัล BONSONG Award 2022 ในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ดร.สุนันท์ตระกูลโชคเสถียรค่ะ SROCHA CLINIC ค่ะ ก็วันนี้มารับรางวัลนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับ BON-SONG ซึ่งจริงๆแล้ว SROCHA CLINIC ก็ใช้อยู่นะคะ วันนี้รับเดี๋ยวบนเวทีเจอกันค่ะ ยอดสูงสุดนะคะ1 ใน 3ของประเทศไทยนะคะ คือจริงๆแล้ว การใช้โบท็อกของแท้เนี่ย เดี๋ยวจะฝากทุกคนไว้เลยนะ ถ้าของไม่แท้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าของแท้มันมีให้ใช้แล้วราคาไม่แรง มีคุณภาพผ่านอย.เราก็ควรจะใช้ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะใช้อะไรเราเช็คเราตรวจสอบได้สำหรับ SROCHA CLINIC เองเนี่ย เช็คที่ BON-SONG เลยค่ะ ยอดเยอะที่สุดแล้วมีทั้งโบท็อกทั้งฟิลเลอร์ วันนี้รู้สึกว่า 11 ปี BON-SONG เนี่ยเขาเปิดตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวฟอเล่ค่ะ ฟิลเลอร์ฟอเล่ตัวนี้ดีมาก เขาทำวิจัยแล้วมาให้ที่ SROCHA CLINIC ทดลองการทำวิจัย เป็นตัวที่ดี ใช้มาหลายตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเหมือน feeling การฉีด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาพที่ออกไปนะคะ ก็คือสวยแล้วก็ดูดี ที่สำคัญก็มีอย.ทุกหยดด้วยนะคะ ใครที่สนใจกับ ต้องติดต่อที่ BON-SONG เองนะคะ ไม่ต้องมาติดต่อที่ SROCHA CLINIC แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ SROCHA CLINIC เรายินดีรับใช้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ช่องทางเหรอคะ ก็ที่ SROCHA CLINIC มี2ที่นะคะ จังหวัดชัยนาทกับปทุมธานีค่ะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะ เข้าไปที่ แฮชแท็ก อย.ทุกหยด แฮชแท็ก SROCHA CLINIC แฮชแท็ก Transformer Face ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปอาจารย์จะฝากไว้เลยนะคะ คนฉลาดใช้ต้องเลือกใช้ของที่มีอย.นะคะ ถ้าของไม่มีอย.หน้าคุณเป็นอะไรหน้าคุณนะคะ ทุกคนเจอหน้าคุณแล้วคุณเป็นอะไร คุณไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลยค่ะ